เดี๋ยวเขาเอาให้
สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุขคนครับ มากินข้าวแลงครับวันนี้ก็นาซักเด้อพี่น้อง จะมีกับข้าวมีสองอย่างนะครับนี่ อ่อมครับ อ่อมหมูงอมเนื้อพวกนี้ อ่อมหมูนะครับแล้วก็ลาบปลาดุกครับ แล้วก็ผักครับพี่น้องนี่ อันนี้มากินข้าวแลงน้ำกันครับ ลุยเลยครับพี่น้องครับ มามามา ซีมังอยู่หน่อยมั้ง อืม อืม แซ่บอยู่ กับข้าวก็ซื้อมาแล้วครับพี่น้องข้าวเหนียวกับนี่นะครับนี่ วันนี้กินข้าวเหนียว ไปพี่น้องกินข้าวเหนียวเด้อวันนี้ ลาวสุรินทร์ ปกติกินข้าวเจ้าแหละ นี่ครับไก่ซื้อมาแต่เช้าครับไก่นี่ หนังไก่ครับจิ้มน้ำจิ้มบางพี่น้อง อืม ส่วนน้ำมันทอด เจียวผัก ปลาดุกครับพี่น้อง ผักปลาดุก อืม เด้อพี่น้องเอ้ยเขาแรงน้ำกันมานี่แซ่บๆ ดาบปลาดุกแจ่วผักหลายๆคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม
บอกเขาจะเราไปฉีดวัคซีนมามัน
ข้างๆนาซักกับแม่บ้านแหละครับ เห็นสีเขียวๆในแขนนี่ สื่อมันมาเลยครับไปฉีดวัคซีนมานี่เพิ่นมา ให้ เก้าสิบเก้าบาท
ร่วมบริจาค
เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาฉีดยาเข็มแรกแล้วของวัคซีนครับพี่น้อง แต่ตอนนี้บ่ทันมีอาการหยังครับฉีดมาแล้วมื้อเช้าแล้วครับ ผลข้างเคียงยังบ่ทันเห็นอยู่พี่น้องก็สิเป็นจั่งใด บริจาคซื้ออุปกรณ์ของโรงพยาบาลพี่น้องนี่เส้นนี้แหละครับ เอาคือสิของหยังก็ตายเนาะ ยี่ห้อมัน แต่สิ้นไหม
แอสตร้าเซเนก้า
ได้คิวพี่น้องเสา ของประกันสังคม บางคนมันก็ฉีดครบสองเข็มแล้วเนาะบางคนก็บ่ทันได้ได้ได้ฉีดจักเข็มเลยพี่น้อง บางคนก็ฉีดไปเข็มหนึ่งแล้ว แรกๆก็นักศึกษากับบ่หารฉีดหรอกครับเห็นแต่ในข่าวเพิ่นแทงจึกแทงจึกเอา ย้านเจ็บทั้งย้านย้านเข็มนำ พอไปฉีดอีหลีแล้วครับบ่รู้สึกเลย ว่าหมอเพิ่นฉีดตอนใด แต่ผลข้างเคียงก็บ่ทันเห็นเลยพี่น้อง บ่ต้องย้านเด้อครับไปฉีดด้วยกันเด้อครับเด้อ อืม ก็แล้วแต่คนเนาะครับเนาะฉีดวัคซีนบางคนก็แพ้เจ็บแขนเจ็บขาไปว่าซั่นน่ะ บางคนก็บ่เป็นหยัง บางทีเฮาก็อันตรายอันตรายพี่น้องเอ้ย
ไม่เอานะครับ
เลิกงาน ไปใส่บ่ได้นะครับกลางคืนต้องรอต้องมีใบผ่าน หลังจากทุ่มสองทุ่มแล้วเฮ็ดงานแล้วก็ นอกจากจะมีใบทางบริษัทออกให้จังสิกลับบ้านได้ครับพี่น้องถ้าบ่ซั้นต้องรอรอตีสี่ตีห้า กรุงเทพจะเป็นเมืองร้างแล้วเงียบเงียบกลางคืนกลางคืนเป็นถนนพี่น้อง ต่างคนก็ต่างกลัวนะครับ บางคนก็ออกต่างจังหวัดแล้ว หลายบ้านอยู่ผมไปเล่นน้ำเห็น ไปกักตัวอยู่ต่างจังหวัดก็มี บ้านนี้ก็กินข้าวก็กินแบบนี้แหละครับบ่ได้กินแบบ กินแซ่บกินนัวคือเขาดอก กินคือเขากินข้าวอยู่บ้านเฮานี่แหละครับ กินไปเรื่อยๆ คำน้อยคำใหญ่ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องครับ กิน บ่หลายดอกกินข้าวตอนแลงครับ กินพวกหายาเลยนะครับพี่น้อง ก็กับข้าวเหลือเกือบส่ำเก่าแล้วครับ กินได้ไปครึ่งนึงละ คลิปนี้ก็ซักอะเอาไว้เท่านี้เนาะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ